คราวที่แล้วมีพระราชกำหนดเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับแรงงานและเกี่ยวข้องกับแรงงานคนต่างด้าวคือแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำในประเทศไทยเป็นหลัก มีการระบุชัดเจนว่าผู้ที่ทำ นายจ้างที่รับแรงงานโดยผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะผิดประเภทก็ดีผิดพื้นที่ก็ดีหรือผิดโอ้ไม่ผิดอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
จะถูกลงโทษ สี่แสน ถึง แปดแสน บาทและบางกรณีมีโทษอาญาด้วย ตอนนี้ก็ระส่ำระสายกันพอสมควร คุณอภิสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตไงครับ
เอาตัวสาระก่อนนะฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องกลับมาเรื่องธรรมาภิบาลอีกเหมือนกัน <laughs> สาระก่อน สาระก็คือว่า จริงๆแต่จะบอกว่ากฎหมายนี่มีที่ออกมาเนี่ยเป็นพระราชกำหนดเนี่ย เป็นเรื่องที่มีอะไรแปลกใหม่เปลี่ยนแปลง ในเชิงหลักการไหมเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยมีนะครับ คือการทำงานของคนต่างด้าว ในประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายกำกับอยู่
ครับ
แต่ว่าเดิมเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่หลักๆอยู่สองฉบับ ฉบับหนึ่งเนี่ยออกเมื่อปีห้าหนึ่ง ฉบับนั้นเนี่ย ก็จะเนี่ยแหละครับพูดถึงว่าคนต่างด้าวอยากจะมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนการอนุญาตมีเงื่อนไขอะไรอย่างไร แล้วก็ใครที่ ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขเหล่านี้ก็มีความผิดมีโทษนายจ้างก็มีโทษ
อืม
นะครับ ปีห้าเก้าก็มีกฎหมายออกมาอีกฉบับหนึ่ง คราวนี้ เน้นไปที่ บริษัทที่ไปเอาคนต่างด้าวเข้ามา
อืม
แล้วก็จัดสรรคนเหล่านี้ให้กับนายจ้างหรือคนที่ต้องการจะใช้แรงงานต่างด้าว เขาก็ต้องมีมาตรฐานของเขาอีกว่าคนจะไปเป็นบริษัท เอาคนต่างด้าวมาทำงานนั้นต้องมีเงื่อนไขอะไรอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไรนะแล้วมันก็จะมีเรื่องกองทุนเพื่อที่จะต้องมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งที่เกี่ยวกับการส่งกลับอะไรต่างๆกฎหมายฉบับใหม่เนี่ย เอาสองฉบับเนี่ยมารวมกัน แต่ว่า คงมีข้อสังเกตว่าในสองฉบับเนี่ยที่ผมพูดกับอาจารย์เนี่ยฉบับแรกดูจะเน้นไปที่คนทำงานคือตัวคนต่างด้าว
อืม
ไอ้ฉบับที่สองเนี่ยเน้นไปที่
บริษัทจัดหางาน
พวกที่ จัดหางาน แต่ฉบับเนี้ย มุ่งมาที่นายจ้างด้วย
อืม
คือคนที่เอาแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ไปใช้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเพิ่มโทษ
อืม
ค่อนข้างที่จะ
หนัก
รุนแรงเลยล่ะหนักเลย นะ
สี่แสนถึงแปดแสนต่อแรงงานหนึ่งคน
ครับ
มีสิบคนก็สิบคูณมีร้อยคนก็ร้อยคูณ
ผมก็เดาว่าเดาเอานะฮะ เดาเอาก่อนว่าที่เขาทำอย่างเนี้ย เพราะเขามองว่า เขายังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์แรงงานต่างด้าวได้
อืม
เหตุผลหนึ่งเนี่ยเขาคงมองว่าเดิมเนี่ยโทษมันเบาไป พอโทษเบาก็ พูดง่ายๆก็ไม่ค่อยเกรงกลัวกันก็เลยปล่อยให้มันเป็นปัญหา ผมว่านั่นคือแนวความคิด ของเขานะครับ ทีนี้ กลับมาว่าแล้วออกมาแล้วมันเป็นยังไง ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า เราเนี่ยคุยกันหลายครั้งว่าประเทศไทยเนี่ยขาดขาดแคลนแรงงาน นะฮะ แล้วก็ความจริงนับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งหรืออาจจะก่อนหน้านั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบจะสิบปีแล้วเนี่ย จำนวนแรงงานต่างด้าวที่เราต้องพึ่งพิงพึ่งพาเนี่ย สูงจริงๆนะครับ ผมมักจะพูดออยู่เรื่อยนะฮะเพราะว่าเมื่อต้นปีเนี่ยตอนที่ในอเมริกาเนี่ยทรัมป์เขา ไล่บี้ผู้อพยพเข้ามาจากประเทศอื่น เหมือนกับกิจกรรมหรือประท้วงนะฮะว่า เขาใช้คำว่า a day without immigrants ถ้าสหรัฐไม่มีคนต่างด้าวอยู่เนี่ยหรือคนอพยพเข้ามาอยู่เนี่ยประเทศจะเป็นยังไง
อืม
ผมก็เลยเคยมานั่งหลับตานึกว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยไม่ให้แรงงานต่างด้าวทำงานเนี่ย นะทั้ง เอาเฉพาะที่ผิดกฎหมายก็ได้นะ อาจารย์คิดว่า
อืม
เศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไง
อืม
นี่คือข้อเท็จจริงความเป็นจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ นะครับทีนี้ผมก็เสียดาย ว่า เมื่อเราอยากจะจัดระเบียบ ซึ่งผมเห็นด้วยนะว่ามันก็จำเป็นจะต้องจัดระเบียบเพราะว่าในทางเศรษฐกิจ นะครับมันก็มีความจำเป็น ในทางความมั่นคงก็สำคัญ จะจัดระเบียบทั้งทีเนี่ย ทำไมไม่มาไล่ทบทวนดูก่อนว่า หนึ่งที่มันผิดกฎหมายกันอยู่เยอะๆเนี่ย นะฮะ มันเพราะอะไร นะครับเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็คือหมายถึงที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยตัวเลขมันไม่น่าจะถึงสองล้านมั้งครับ
ไม่ถึงครับครับ
แต่ว่าที่เขาคาดการณ์กันว่าคนต่างด้าวที่ทำงานในประเทศไทยนี่มันอาจจะมากกว่านั้นเป็นเท่าตัวก็ได้นะมีคนพูดกันถึงขนาด
พูดถึง สามสี่ ล้านนะครับ
ถูกเป็นอย่างน้อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราไม่ได้มาดูปัญหาตั้งแต่ต้นว่าไอ้ที่ผิดเนี่ยผิดเพราะอะไร นะ หนึ่งอาจจะผิดเพราะว่าไอ้เงื่อนไขในกฎหมายเนี่ย มันทำให้นายจ้างลูกจ้างมันปฏิบัติยากหรือไม่อยากปฏิบัตินะฮะเช่นไปบอกว่าถ้าย้ายงานย้ายสถานที่ ทำเปลี่ยนประเภทงานอะไรต่างๆต้องมีขั้นตอนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งอาจจะไม่สะดวก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็ปฏิเสธไม่ได้ประเภทที่ว่าเข้ามา อาจจะอ้างว่าใช้วีซ่าซึ่งไม่ได้มาทำงานหรอก แต่เสร็จแล้วก็
ท่องเที่ยวครับ
อยู่ต่อ
ครับ
ทำงานบังเอิญที่นี่ก็ขาดแคลนคนมีคนมาเสนอตัวก็จ้างก็ผิด นะอย่างนี้เป็นต้นมันเยอะอย่างนี้ ผมเนี่ยมองว่าการที่บอกว่าจะจัดระบบและจัดระเบียบ โดยหวังว่าเพิ่มโทษมันเยอะๆ คนจะได้เกรงกลัวทุกคนจะได้ทำตามกฎหมายหมดเนี่ย แต่สภาพความจริงเป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ย ผมว่ามันโกลาหล แล้วก็ขณะนี้มันจึงเกิดเสียงร้องไปทั่วว่ามัน ยุ่งวุ่นวายไปหมดนะฮะนายจ้างหลายคนผู้ประกอบการหลายคนก็ประสบปัญหาตัวแรงงานต่างด้าวเองเนี่ย ก็มีทั้งอะไรครับกำลังพยายามจะกลับมีทั้ง พยายามจะหาทางไม่กลับ สุดท้ายเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าจะทำให้ทุกอย่างเข้าระบบ ผมว่า
การการเพิ่มโทษแรงๆเนี่ยจะทำให้เจ้าหน้าที่ยิ่งรวยมากขึ้นไหม
เป็นช่องทางของเจ้าหน้าที่แน่นอน นะครับในการที่จะ หากิน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ยถ้าเราหวังว่าการเพิ่มโทษอย่างนี้แล้วทุกอย่างเข้าระบบเนี่ยผมว่าเราคิดผิดอย่างรุนแรง นะครับดีที่สุดเนี่ย ก็จะต้องไปดูว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงกติกาอะไรอย่างไรบ้าง ให้คนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานนายจ้างรวมทั้งผู้จัดหาคนงานเหล่านี้มาเนี่ย สามารถปฏิบัติได้จริง มีต้นทุนที่มันพอเหมาะพอสม เพื่อให้มันอยู่ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้เนี่ย มันต้องเปิดโอกาสให้คนที่เขาทำผิดอยู่เนี่ย สามารถเข้ามาสู่ระบบได้ก่อน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าทำไมมันถึงผิดกฎหมายกันเยอะเนี่ยเพราะว่ากรณีของพม่าเองเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของขั้นตอนการพิสูจน์สัญชาติก่อนหน้านี้รวมทั้งความไม่สะดวกหลายอย่าง ทีนี้ถ้ามาถึงวันนี้ หนึ่งขณะนี้ผมเข้าใจว่ารัฐบาล และนายกหัวหน้าคอสช.ก็ดูเหมือนจะยอมรับแล้ว ว่า ทำไม่ได้ อาจจะบังคับใช้แบบนี้ทันทีเนี่ยไม่ได้
อืม
นะครับ สองก็คือบอกถ้างั้นจะขอใช้วิธี
มาตราสี่สิบสี่
จะมาตรา สี่สิบสี่ หรือจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่บอกว่ากำหนดเวลาให้ว่าไอ้โทษใหม่เนี่ยยังไม่บังคับ
ยืด
บางมาตรายังไม่บังคับ นะ
จะยืดไปหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
แต่สิ่งที่ผมก็ยังเป็นห่วงอยู่ก็คือว่า ไอ้ที่ยืดไปเนี่ยจะหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรืออาจจะนานกว่านั้นก็แล้วแต่เนี่ย การจะทำให้คนที่อยู่แบบผิดเนี่ยกลายเป็นถูกมาได้เนี่ย มันจะทำได้จริงไหม
อืม
โดยเฉพาะก็คือข้อเสนอซึ่ง เอกชนเขาเสนอและผมเห็นด้วย ก็คือว่าวิธีง่ายที่สุดก็คือต้องมาเปิดโอกาสให้ขึ้นทะเบียนกันใหม่ อาจารย์ก็คงจำได้ตอนที่คอสช.เข้ามาใหม่ๆเคยมีการทำครั้งนี้เรื่องแบบนี้ไปแล้วครั้งนึงก็คือเปิดโอกาสให้มีการขึ้นทะเบียน
ครับ
นะแล้วก็ดีที่สุดถ้าสามารถตกลงกับประเทศเพื่อนบ้านหาทางว่ากระบวนการขั้นตอนการขึ้นทะเบียนของคนที่อยู่แบบผิดระบบตรงนี้ นะครับ จะสามารถทำได้โดยเขาไม่ต้องกลับไป
อืม
มันก็จะเป็นผมว่ามันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ทุกอย่างเข้าระบบและถ้าเกิดเราให้เวลาพอสมควรอย่าว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเลยผมว่าเอาสักครึ่งปีเนี่ย แล้วบอกว่าหลังจากครึ่งปีเราขีดเส้นใต้แล้ว เราเอาจริงแล้วทีนี้ผมว่ายังเป็นไปได้มากกว่าและดีไม่ดีระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบวันนั้นเนี่ย จะได้มาไล่ดูสาระของขั้นตอนว่าการเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานเนี่ยที่มันปฏิบัติกันตามกฎหมายไม่ค่อยได้เนี่ยเราจะแก้ตรงไหนบ้าง ที่จะไม่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคง และที่จะทำให้เขาปฏิบัติได้เพื่อให้ในที่สุดก็คือหลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือกี่วันก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะได้เข้าระบบ
และในแง่หลักการบริหาร รัฐบาลเลือกใช้พระราชกำหนดเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เห็นยังไง
ตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันจะกลับมาเรื่องธรรมาภิบาล ต้องบอกว่าการตราพระราชกำหนดเนี่ย นะครับ เป็นข้อยกเว้น นะจากการออกกฎหมายตามปกติ การออกกฎหมายตามปกติก็คือมันต้องผ่านสภา ความจริงยุคนี้ก็ไม่ปกติอยู่แล้วเพราะว่าขั้นตอนของสภาอาจารย์ก็ทราบมันคงไม่เหมือนกับสมัยที่มีเลือกตั้งหรอก นะ เหตุผลที่ปกกฎหมายต้องผ่านสภาเนี่ยเพราะกฎหมายเนี่ยมันบังคับใช้กับคนทั่วไป เขาก็ต้องการรัฐธรรมนูญก็เขียนว่าจะออกกฎหมายฉบับใดเนี่ยต้องการต้องเปิดให้มีการมีส่วนร่วมใช่ไหมฮะก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้อย่าว่าแต่ฉบับนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นพระราชกำหนดฉบับอื่นๆเนี่ยก็ยังวิจารณ์กันอยู่เลยว่าตกลงมีส่วนร่วมเพียงพอหรือยังโดยเฉพาะคนที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นโดยตรงเนี่ยจะได้ฟังจากเขา ตรงนี้ก็คือพอเป็นพระราชกำหนดไม่ได้ทำเลย นะครับตูมออกมาแล้วก็ทุกคนก็บอก ปฏิบัติกันไม่ได้ ทีนี้ ที่ผมเป็นห่วงในเชิงธรรมาภิบาลเนี่ยมันมันลึกกว่านั้น ต้องต้องอันนี้ต้องพูด ถ้าไม่เคยถูกใจท่านนายกหัวหน้าคสช.ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ บังเอิญท่านเนี่ยบอกอย่าไปวิจารณ์อย่าเรื่องนี้เลยกำลังจะแก้ให้เนี่ย แต่ผมอยากจะบอกว่า ท่านน่ะเน้นย้ำมากว่าอยากได้ธรรมาภิบาลหลังเลือกตั้ง ท่านต้องทำให้ธรรมาภิบาลมันเกิดก่อนเลือกตั้งด้วย การออกพระราชกำหนดเนี่ยเขาอนุญาตเฉพาะที่มันพูดง่ายๆคือถ้ามันไม่ออกแล้วเนี่ย มันกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเช่นความมั่นคงทางเศรษฐกิจความปลอดภัยสาธารณะหรืออะไรก็ตามเนี่ย คำถามคือ ถ้าพรกฉบับนี้ไม่ออกเนี่ย กระทบ กับความมั่นคงของประเทศ
อย่างไร
อย่างจำเป็นเร่งด่วนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไร
อืม
ขณะนี้ออกมาแล้วกลับตรงกันข้าม กลายเป็นว่าออกมาแล้วเนี่ยปั่นป่วนไปจนกระทั่งจะต้องอาจจะต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงขึ้น เพราะนั้นการออกพระราชกำหนดตัวเนี้ย ผมมองว่าไม่ค่อยสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่ออกมาเป็นพระราชกำหนดควรจะทำเป็นพระราชบัญญัติ นะครับ
ตกลงคุณอภิสิทธิ์
ไหนๆพูดไหนๆพูดแล้วเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมเองก็เคยพูดไว้ตอนพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญ ก็คือว่าปัญหาในเชิงของระบบนะธรรมาภิบาล อาจารย์คงจำได้อาจารย์ร่างปีห้าสิบ
ครับ
ปีห้าสิบเนี่ยนอกจากเข้าเงื่อนไขว่าเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจปลอดภัยสาธารณะแล้วเนี่ย นะครับ เขาบอกว่า ไอ้เวลาคอรอมออ้างว่าเร่งด่วนเนี่ย
อืม
สมาชิกสภาโต้แย้งได้ ความหมายก็คือว่ายื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ ว่าด่วนจริงไหม นะครับปรากฏว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่อนุญาต ให้ตีความในเรื่องเร่งด่วนอันนี้ผมก็มองว่ามัน ไม่สอดคล้องกับธรรมาภิบาล แล้วก็พูดตามจริงนะ สมัยผมต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งของสิ่งที่เราเคยเรียกว่าระบอบทักษิณใช่ไหม ที่เอาอำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยรุกคืบเข้ามา โดยไม่ผ่านกระบวนการตามปกติ เพราะฉะนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ สภาเนี่ยก็ต้องมีบทบาทเรื่องนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้สนชจะมีบทบาทแค่ไหนความจริงก็ ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อออกพรกมาแล้ว ในการประชุมรัฐสภาคราวต่อไป
อืม
ต้องเสนอ ก็สัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่เข้าการพิจารณาเห็นว่าจะเข้าวันที่หก นะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบสนชจะทำยังไงความจริงทางออกทางหนึ่งก็คือสนชคว่ำกฎหมายซะนะ
อืมอืม
มันก็จะจบไปแล้วก็มาทำกันใหม่แต่ผมก็ไม่คิดว่าสนชจะ จะทำอย่างนั้น
มี
นะฮะ
จะมีกระดูกพอ
<laughs> ผมไม่ทราบนะฮะเพราะว่า <laughs> เห็นเขาบอกว่าถ้าสนชไม่ผ่านให้นี่มันเหมือนกับต้องมีอะไรผิดปกติเล่นละครกันหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แต่ว่าผมก็มองว่าทางออกทางหนึ่งก็คือสนชไม่ผ่านแล้วก็ทำกันใหม่
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย กฎหมายเนี่ยมันต้องออกโดยสภา
ใช่
ขณะนี้ก็มีสนชซึ่งก็ไม่ได้ปกติอยู่หรอกแต่ว่าก็ยังดีที่มีสนช
เพราะมันยังมีขั้นตอนที่มันเปิดเผย
ช่วยกัน และ
ทำให้คนเห็นกฎหมาย
ทำให้คนเห็นกฎหมายและรัฐธรรมนูญก็บอกอีกว่าต้องฟัง
ครับ
ความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
ก่อนที่จะร่างกฎหมาย
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีช่องที่บอกว่ายกเว้นว่าแหมมันต้องคอขาดบาดตายเร่งด่วน
ใช่คือไม่ทำแล้วมันยุ่งละถ้าไม่ทำแล้วยุ่ง
ให้ฝ่ายบริหารประกาศใช้ไปก่อน แล้วก็จึงเสนอให้ทางฝ่าย สภาพิจารณา แต่ตอนนี้ทำไปแล้วมันกลับยิ่งยุ่งหนักยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาส่งข้าวให้ให้สนชพิจารณาหรือสภาพิจารณา
ครับ
ก็ควรจะต้องคว่ำไอ้สิ่งที่ทำ
ก็เป็นทาง
เพื่อให้มัน
ก็เป็นทางหนึ่งเพราะเขาไม่มีทางแก้อ่ะนี่อีกอันหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เดี๋ยวคนไม่เข้าใจพระราชบัญญัติเนี่ยรัฐบาลเสนอไปแล้วเนี่ย สภาแก้ได้ แต่พระราชกำหนดเนี่ยมีทางเลือกแค่ว่า
รับหรือไม่รับ
เห็นด้วยหรือไม่หรือไม่เห็นด้วยและจบ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะแก้มันแก้ไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องคว่ำมันเลยหรือผ่านมันเสร็จแล้วก็รีบไปแก้ด้วยการออกกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็กำลังจะบ่งบอกว่าไอ้ตอนที่ออกพระราชกำหนดครั้งแรกเนี่ยผมดูแล้วมันก็ไม่เคยสอดคล้องกับเงื่อนไขที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ถ้าออกมาตรา สี่สิบสี่ รองรับหมดแก้แล้ว
อันนั้นอันนั้นก็ทุกอย่างถูกต้องหมดตามกฎหมายแหละเพราะมาตราสิบสี่เป็นอย่างนั้น
สนชก็ไม่ต้องพิจารณา
ก็ก็ถูก แต่ว่าแต่ว่าประเด็นของผมก็คือว่า
ตกลง
ผมเห็นเราเรียกร้องธรรมาภิบาลหลังการเลือกตั้ง การตรากฎหมายซึ่งมีผลกระทบกับคนจำนวนมาก ยกเว้นเป็นกรณีที่ไม่ทำแล้วเนี่ยจะเกิดความปั่นป่วนกระทบต่อความมั่นคงเนี่ย ก็ควรที่จะเป็นกระบวนการที่เปิดเผยและมีส่วนร่วมมากที่สุดนี่คือความหมายของธรรมาภิบาลนะครับ หนึ่งในหลักของธรรมาภิบาลคือหลักการมีส่วนร่วม นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็อยากจะบอกว่า ก็ผมถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้ว ก็อยากให้แก้ไขแล้วก็อยากให้ไหนๆท่านนายกเป็นคนเรียกร้องธรรมาภิบาลหลังการเลือกตั้งจากวันนี้ถึงเลือกตั้งเนี่ยอย่ามีกรณี ที่มันไม่เป็นธรรมาภิบาลเลย เพราะถ้ามีแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะมาเรียกร้องอะไรจากรัฐบาลต่อๆไปเพราะมันมีแบบอย่างเยี่ยงอย่าง ที่ทำกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่า
ผม
ทำไมออกเป็นพรก.
อืม
ผมก็ ได้ยินข้อมูลบางอย่างมา แต่ไม่อยู่ในฐานะที่จะยืนยันแต่คิดว่ามีความเป็นไปได้ ว่าหวังจะทำเรื่องนี้เร็วเพื่อประโยชน์เกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศ ว่าจะสามารถเอาตัวนี้ไปเนี่ยไปเป็นตัวที่แสดงกับต่างชาติที่แสดงความห่วงใยเรื่องการค้ามนุษย์และมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ย ว่าขณะนี้จริงจังแล้ว
ไปพันกับเทียสองหรือไปพันกับที่คุณประยุทธ์กำลังจะไปอเมริกา
ผมว่า tier สองคงไม่ใช่ตรงที่ว่า ผม เชื่อว่าทุกคนก็คงมองว่าการประเมิน tier หนึ่ง สองเนี่ยเขาคงทำเสร็จไปแล้วล่ะก่อนพรกนี้ออกมา แต่มันจะมีงานต่างประเทศด้านอื่นๆนะหนึ่งก็คือจะไปสหรัฐสองก็คือมันมีเรื่องของสหภาพยุโรป ซึ่งก็กำลังติดตามเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ยู ยู และเรื่องอื่นๆด้วย นะมันก็มีความเป็นไปได้ว่า ต้องการจะเร่ง เพื่อที่จะใช้ตัวนี้เดินในด้านการต่างประเทศ ผมก็อยากจะเตือนนะครับ ว่า เวลาต่างประเทศเขากดดันเนี่ยผมเข้าใจ เขาก็จะเรียกร้องนะอาจารย์ก็ผ่านมาเยอะแล้วทรัพย์สินทางปัญญาต้องเป็นอย่างนั้นสิ่งแวดล้อมต้องเป็นอย่างนี้นะยุคนี้ทรัมป์อาจจะไม่ค่อยสนใจสิ่งแวดล้อม แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า ถ้าเราคิดว่าเราไปออกกฎหมาย ที่เหมือนกับมาตรฐานความเข้มมันสูงมาก
อืม
แล้วปัญหามันจะจบเนี่ย มันไม่จริงหรอกครับ เพราะว่า ปีต่อไปเนี่ยเขาไม่ได้ดูหรอกว่ามีกฎหมายนี้ไหม เขาจะดูว่า
ผลของมันเป็นไง
สามารถปฏิบัติบังคับใช้ตามกฎหมายนี้ได้ไหม
อืม
และนี่ไงครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ก็คือในที่สุดรัฐบาลก็ต้องสารภาพว่ายังไม่สามารถ ที่จะบังคับใช้กฎหมายตามนี้ได้ หรือถ้าสมมุติเกิดเปลี่ยนใจจะดื้อดึงบอกเอาละงั้นก็ลุยมันให้ถึงที่สุดเลยผมยืนยันเลยเลยครับว่า ต่างชาติก็จะมามี รายงานกลับไปว่า ไอ้ที่บอกว่าทุกอย่างเข้าระบบแล้วเพราะเดี๋ยวนี้โทษมัน สี่แสน แปดแสน ต่อคนเนี่ยมันไม่จริง นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทำเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็มามา แก้ปัญหากันให้ดีตอนนี้ก็อยากให้ฟังเสียงของทางผู้ประกอบการนะเพราะเศรษฐกิจก็มีปัญหาอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าการปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเลยนะฮะว่าจะไม่มีการขึ้นทะเบียนใหม่เนี่ย มันอยู่บนหลักคิดอะไรเพราะผมมองว่ามันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ระบบแล้วก็ควรจะต้องมีเวลาพอสมควรในการทำเรื่องนี้เพราะนอกจาก ฝ่ายต่างๆที่ต้องเตรียมตัวแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือผมว่าการทำความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้าน ว่าเรากำลังจะทำอย่างนี้
ครับผมจะขอพักครู่เดียวครับเดี๋ยวจะกลับมาต้องถามคุณอภิสิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวคุณอภิสิทธิ์ สักครู่ครับ